ลาก่อนฉลามดาบสุดโคตรแรตัวเดียวในกระเป๋า ใช่แล้วครับวันนี้ผมจะเอามันไปขาย และเอาตังค์ไปใช้หนี้ทุยไม่ใช่ <laughs> ใครที่ยังไม่ เห็นที่มาที่ไปของฉลามตัวนี้นะครับผมก็ไปดูได้ที่ตัวไอ้ด้านบนนะฮะก็จะเป็น อี พี หนึ่ง ส่วน อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี สอง นะครับท่านผู้ชมเราจะไปทำอะไรกันบ้างและจะเบิ่มแค่ไหน ไปดู ก็นี่ไปขายก่อนเฮ้ยเบิ่มขนาดนี้ขอราคาแบบโคตรดีได้ไหม ราคาแพงๆพุ่งๆปังๆอะไรเงี้ยเอาละครับเรามาดูกันครับตัวนี้จะ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด บาท ทำไมมันถูกจังวะหรือจริงๆแล้วมันราคาประมาณนี้วะ เปิดวาร์ปฟูบวูบโดนดูดไปแล้วนะฮะ วาร์ปดีคุณภาพดีนะครับใช้ได้ครั้งเดียวเสียถึง สองพัน กันเลยทีเดียว Very good แล้วกูไปซื้อที่ไหนมาวะเนี่ยกูลืม ตอนนี้นะครับแล้วก็มานั่งรอคุณสมศรีได้ทำการต่อเรือนะครับผมไดอินฟัสแมนแหละแหละแมนปุ้ยตุ้ยเออเออนั่นแหละถูกแล้วและตอนนี้เราก็มีไกด์นำทางนะครับพี่สมศรีของเรานั่นเองนะฮะตบมือ เออเราไม่ได้จ้างเขานะแต่เราแค่อาศัยเรือเขาไปด้วยเราไม่มี <laughs> ใช่แล้วครับผม quest นี้เรายังไม่ทำแต่ อี พี นี้เราทำแน่นอนแต่ตอนไหนไม่รู้แต่รู้ๆเกาะเรือเขาไปก่อนเฮ้ยมาแล้วและนี่คือเรือไลอินแบทแมนที่แบบโคตรไกลเออชื่อเรือมันชื่ออะไรวะเออช่างแม่งอ่านถูกอ่านผิดไม่รู้นะครับผมและนี่ก็คือทานังอันสุดชริวจัดนะครับผมเฮ้ย เออเป็นคนโดยสารมันก็สบายขนาดนี้แหละแถมตกปลาได้ด้วยนะบอกเลยชิวๆว้าวแล้วจะไปไหนเนี่ยเขาเรียกว่าท่านั่งปลอบโยนทางน้ำตาครับผม Very good จากการพูดคุยกับพี่สมศรีแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเรือไดอินฟัตแมนมันจะบั๊กเยอะเกินไปนะครับเราก็เลยทำการสละเรือเพื่อไปขึ้นเรือใหม่และนี่คือเรือที่เราจะขึ้นไปนะครับมันต้องดีกว่าไฟอินทัตแมนแน่นอนดูจากช่างต่อเรือแล้ว ฮะ กระดานโตคืนเนี่ยนะ เออไม่เป็นไรครับเราขับบอร์ดไปได้ <laughs> แล้วรู้สึกว่าเรือมันน่าจะดีกว่าหรือเปล่าวะและตอนนี้เราได้เปลี่ยนเรือลำใหม่เป็นกระดานโตคืน เย่เอ้ยล่วงล่วงเอ้ยเอ้ยพี่พี่สมศรีกลับมาก่อนตื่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 น ตื่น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 เออส่องใต้กระโปรงพี่สมศรีทำไมครับพี่ฟัก และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับกับสระน้ำที่น่ากลัวใช่แล้วครับเรามาตกสระน้ำที่น่ากลัวเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ โอ้มันยากเหมือนกันนะเนี่ยไม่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 เราดูครับปลาที่สระน้ำน่ากลัวมันจะตัวขนาดไหนกันเชียวเฮ้ยมึงจะซิกแซกเยอะได้ไหมเนี่ย เออโห ดูครับโอ้ยพี่สมศรีตกด้วยปลาอะไรวะน่ะโอ้โหปลาอะไรวะน่ะปลาแซลมอนสี่กิโล เฮ้ยปลาแซลมอนอยู่สระน้ำที่น่ากลัวครับท่านผู้ชมครับ ฮึบเออกล่องไม้แปดกิโลคูณ เราก็เลยทำการเปลี่ยนเส้นทางนะครับโดยการตามมาหาส่วนผสมของแม่มดกันต่อ ว้าวหน้าตามก็จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วนผสมของแม่มด very good เก็บไปเลยแล้วกันนะฮะก่อนจะเก็บก็ขอแคปให้ลูกหลานดูก่อนแล้วกันนะครับพี่สมศรีใจเย็นๆแป๊บนี่ง้างครับดึงขึ้นมาปื้มเข้าให้ เย่ และตอนนี้เราก็เก็บแล้วหนึ่งชิ้นนะครับต่อไปแล้วก็หาชิ้นอื่นนะฮะยาวๆและก็ต้องดูประกาศด้านบนด้วยนะครับว่ามันจะเกิดเกาะไหน แล้วก็ตามเกาะนั้นไป เดินหาต่อไปแบบยาวๆยาวๆและตอนนี้เราก็ต้องมานั่งตกปลาเพื่อรอชิ้นส่วนแม่มดเกิดแต่ละเกาะนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้พี่สมศรีเราโดนเล่นแล้วพี่สมศรีเราโดนเกี้ยวพาราสีโดยการโชว์ปลาเรืองแสงต่างๆนานาให้ดูว้าว โคตรเบิ่มตัวนกก็ตีบจีบแบบนกยูงฟัก <laughs> เฮ้ยไม่ใช่และดูครับเขาจะงัดปลายักษ์ออกมาอีกหลายตัวให้พี่แกนั้นเห็นว่าพี่นั้นมันใหญ่แค่ไหนเออ โอ้มันฟาดปากพี่นี่ปากพี่น่าจะแตกไปแล้วเออใจเย็นนะพี่ เฮ้ยโอ้โหยี่โคตรใหญ่บังจอผมไม่เห็นจอแล้วครับพี่ถ้ามันบังเศษขีดล่างๆผมได้เนี่ยนั่นน่าจะบังไปแล้ว ผมก็เลยทำการที่จะตกปลาต่อไปแบบไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นเฮ้ยเขาควงปลาโชว์กันแล้วอย่าฟาดปากผมครับพี่ผมขอโทษและตอนนี้ครับผมเขาได้ควักปลาอันใหญ่ยักษ์ออกมาฟาดปากผมเต็มๆเลย ดังเปรี้ย แล้วเขาไปไหนกันต่อวะนะ เออ สนับสนุนโดยบิวปกรณ์ช็อปกับบริการสุดตึงของบิวปกรณ์เฮ้ยตัวละครใหม่โคตรเยอะก็ลองจับตาจับตูดดูกันได้ครับ และยังไม่พอกับแบบอนิเมะแวนการ์ดก็มีตัวละครไอดีไก่อีกมากมายให้จับจองครับโอ้ยโคตรเยอะบริการเติม Robux ก็มีนะครับผมของจริงแอป AFK สุดตึงในปีนี้ได้ทั้ง พี ซี และมือถือไม่เปลืองค่าเน็ตไม่เปลืองค่าไฟไม่เปลืองความจำเครื่องตั้ง AFK ไว้แล้วสามารถออกไปเล่นเกมอื่นได้เลยเล่นเกมอื่นและกลับมาดูฟาร์มก็ยังฟาร์มอยู่เหมือนเดิม AFK ฟินๆกันไปเลย UgPhone อย่าลืมใส่โค้ดเชิญชวนใต้ล่างและตอนนี้เราก็ได้แยกทางกับพี่สมศรีสักพักใหญ่เพราะพี่แกนั้นได้จะไปสวีวีวีแล้ว <laughs> เราก็ต้องเดินทางตามหาเศษเสี้ยวของส่วนผสมแม่มดต่อไปเออก็ดูดีๆนะครับว่ามันเกิดก่อนไหนแล้วก็เดินไปดูทั่วเกาะนะครับผมมันก็จะ drop ๆแต่ละที่แบบนี้ ท่านผู้ชมก็ลองเดินวนๆหากันได้นะครับ <laughs> และตอนนี้เราก็เดินทางตามหาต่อไปครับบนเกาะนั้นจะ drop อยู่ประมาณสามชิ้นนั่นเองและถ้าคนอื่นไม่เก็บไปก่อนอะนะจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เข้าเซิร์ฟวีได้แต่เราไม่มีตังค์อะครับน้องๆอ้าว เจ็บจี๊ดเราเจอส่วนผสมอีกส่วนหนึ่งแล้วครับมันก็อยู่ประมาณตรงเต็นท์นี้ ก็ ลองไปหาดูได้นะครับ เฮ้ยนี่ไงอีกสามส่วนผสมนะครับมันจะเกิดบนเกาะเห็ดนะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้ เย่เราแค่ล่องเรือเดินทางไปที่เกาะเห็ดนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปเดินตามหามันก็จะมีประมาณสามชิ้นที่มัน drop พอดีพอดีและหลังจากนั้น quest เราก็เสร็จนะครับเพราะเราใช้แค่หกชิ้นเท่านั้นในการที่จะผสมเรือและเบ็ดสุดเทพนั่นเอง ว้าวแม่งเดินโคตรช้าอะไรไม่วิ่งไหมเนี่ย โว้วจะถึงแล้ว โอ้โหกว่าจะเดินทางมาได้นะครับโคตรนานนะครับผมมันไกลกันแบบเยอะมากและเกมนี้ก็วิ่งไม่ได้ด้วยแหละแม่งโคตรขัดใจเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เดินทางมาถึงเกาะเห็ดเป็นที่เรียบร้อย เย้ และหลังจากนั้นเราก็เดินทางตามหาส่วนผสมแม่มดแบบนี้เลยถ้าเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนมาบนจอแบบนี้เลยนะครับผม และนี่ก็คือส่วนผสมแม่มด อีกแล้วจะพูดซ้ำทำไมก็เดินวนเวียนตามรอบๆเกาะดูนะครับผมมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยว้าวมันจะมีของแปลกๆเช่นหัวกะโหลกเห็ดหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับผมมันก็จะเป็นส่วนผสมแม่มดจะพูดอีกละฟัก รู้สึกว่าบนเกาะนี้จะครบทั้งสามชิ้นเลยนะครับผมเฮ้ยหวานเจี๊ยบและหลังจากนั้นเราแค่กลับไปที่เมืองต้นไม้บ้านเกิดของเรานั่นเองนะครับเราก็แค่ไปกดอาใส่หม้อแบบเรือๆและเราก็จะได้เรือมันเลยแต่ตอนนี้เราต้องกลับไปก่อน <laughs> ช่างต่อเรือขอเรือแรงๆได้ไหมครับพี่เรือแรงก็ไม่มีเพราะไม่มีตังค์ <laughs> เราก็ต้องมาไลฟ์สเก็ตบอร์ดแบบนี้ต่อไป กระดานโต้คลื่นบอยแล้วมันมีเครื่องขับไปได้ไงวะเนี่ยอ๋อมันเอามือล่อนนั่นเองนะครับผมแต่มือไม่ขยับแค่นั้นเอง ในที่สุดแล้วก็เดินทางจะถึงแล้ว <laughs> จะถึงแล้วแล้วก็แบบว่าเอิมรู้สึกว่ามันนานมากๆนะในแต่ละเกาะที่แบบข้ามไปข้ามมาแบบเนี้ยขอเรือที่มันแรงกว่านี้ได้ไหมไดอินฟลัตแมร์และจังหวะนี้เราก็ควักของแม่มดออกมาให้แม่มดเห็นว่าเรามีแล้วอ้าวไม่ใช่ตัวนี้ปะโถนี่ต่างหากเราแล้วก็ทำการนะครับ กด R ใส่หม้อไปแบบรัวๆกันเลยทีเดียวเดี๋ยวขอแคปแม่มดก่อนนะ นี่ เผื่อไว้เป็นอนุสรณ์ให้ลูกหลานดูยังไงล่ะ <laughs> เพราะมันหมดอีเวนต์ปะโถแล้วก็ใส่ R กดลงไปแบบรัวๆปิ้งตัวที่สามตัวที่สี่ตัวที่ห้าตัวที่หกเฮ้ยไม่ใช่มันนับถอยหลังฟักและตอนนี้ครับผมเราก็ใส่รัวๆครับถ้าชิ้นส่วนที่เกินอ่ะเราจะได้ตังค์มาห้าร้อย ว้าวและตอนนี้ได้ปลดเรือแล้วครับผมนี่ เอาเรื่องนะครับแล้วก็ปลดเบ็ดด้วยนะครับบอกคำเดียวครับผมว่าเบ็ดนี้โชคชะตาของคุณนั้นจะโคตรตึงนะฮะเพราะเบ็ด มีความดวงดีถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ลัคกี้นะฮะและเบ็ดแม่มดที่ให้มาก็คือ เบ็ดอันนี้นั่นเองนะครับผม เนี่ยเพิ่มโชคถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวและน้ำหนักอีก หนึ่งพัน น้ำหนักก็ค่อนข้างน้อยนะฮะแต่ว่า ใช้งานได้เพราะว่าโชคแม่งดีมาก อยากได้โชคดีๆแบบนี้นะครับผม เยี่ยมไปเลยเบียดฟรีเอาอะไรมากฟัก หลังจากนั้นเราก็ลองเอาแต่ละปลาที่เราตกได้นั้นไปขายเราว่าน่าจะแพงแน่ๆพวกเนี้ย ขอดูราคาหน่อยเถอะพ่อค้า เอ้ยเก้าร้อยยี่สิบปะโถเอ้ย ตัวนั้นยังโหดกว่าให้ตายและตัวนี้ล่ะปลาหมอคางดำ <laughs> ที่แพร่พันธุ์อยู่ตามแม่น้ำทุยไม่ใช่เออก็มันก็ดำจริงๆอะครับนอนๆและปลาหมอคางดำล่ะจะตัวเท่าไหร่ไปดู ขอเบิ่มๆได้ไหมขอแบบรวยๆรวยทางลัดอะไรเงี้ยขายเอ้ย เอ้ย เอ้ยพันแปดอีกแล้ว อะไรอ่ะ โอ้โหราคามันใกล้เคียงเอ้ยนี่ก็คือนะครับคราฟนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรวะ เอออะไรสักอย่างนะครับผมแล้วไปทำที่ไหนวะเนี่ยยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวศึกษาข้อมูลดูก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้เรื่องเลยและก็มีอีกต่างๆนานาที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับเกมนี้อ่าแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปจกเรือโชว์ดีกว่าเฮ้ยกูว่าผิดทางฟักและก็ถึงเวลาออกเดินทางตามหาวันพีซกันต่อไป จะตามกันเธอทำไมไปซื้อตามห้างก็ได้โอ้เสื้อในเสื้อนุ่งเสื้อในอ่ะให้ตายเถอะจีสติงอะไรเงี้ยทุยและตอนนี้เราก็ทำการเล่นด้วยความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยความเร็วสูงปรี๊ดโอ้โห มันแรงจริงๆอะไรนั่นน่ะโอ้ขอติดเรือมาได้เหรอได้สิพ่อหนุ่มน้อยถ้านายจะไม่ปลิวตามลมตกลงไปอ่ะนะ <laughs> เรือพี่มันแรง อ้าวเฮ้ยเกมอัปเดตเราก็เจอกับพี่สมศรีอีกครั้งในหนีว้ายสวัสดีครับพี่สมศรี สบายดีไหมครับพี่ตอนนี้เป็นไงบ้างอ่ะอ่ะ อ่า ใช้ท่าทางไม่ได้คุย <laughs> อะไรวะไม่รองรับและตอนนี้ครับผมเราก็เลยโดนดูดมาหน้าของอัปเดตอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเสร็จแล้วเหรอ อะไรอ่ะยังไม่ได้คุยกับพี่สมศรีเลย พี่สมศรี What the fuck? ตอนนี้รู้สึกว่าพี่สมศรีเราเออจะไปไกลแล้วนะฮะเฮ้ยทำไมเวลไปไวจังวะยี่สิบห้าแล้วไอ้ตายเถอะดูของเรายังสิบแปดอยู่เลยอ่ะเราก็เลยทำการเล่นแผนการลัด ไทนี่ทาร์กนะครับผม AFK แม่มเลย <laughs> แต่โอเคในนี้เนี่ยมันจะอ่า อ่าให้ตายเถอะเออเออเออมันใช้ได้มันใช้ได้และตอนนี้ครับผมลอง AFK ครับแต่ว่าตอนดึงปลาน่ะมันจะไปทางซ้ายสุดๆเลยนะฮะเราต้องจิ้มมาแต่ว่าถ้ามันไปซ้ายสุดแบบนี้ถ้าปลามันตกอยู่ซ้ายสุดๆเราก็จะได้ปลาไงแบบเนี้ยเออมันได้มันได้นะ มันได้นะเอาจริงโอ้ได้อยู่แต่ว่าถ้าปลาโหดๆนั่นก็น่าจะตกไม่ได้นะเอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลอง AFK แล้วทิ้งไว้สักเออ สักประมาณนานๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ตังค์เท่าไหร่แต่เราจะมาสอนขั้นตอนกันก่อนขั้นตอนแรกนะครับ ปิด ยู ไอ มุมกล้องมุมบนนี้นะครับ ให้กดปิดไปเลย และจอเนี่ยก็จะว่างแบบนี้เลยนะครับ แล้วควักเบ็ดขึ้นมา กด เอฟ แปด Record นะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณจะตั้งเลข A Record ไว้ปุ่มไหนนะ บางทีก็ เอฟ สิบสอง นะครับ แต่ผมตั้งไว้ เอฟ แปด เมื่อกด เอฟ แปด แล้วเนี่ย เราจะทำการอัดจอนะครับ โดยการกดคอคนที่ด้านบนตามรูปได้เลยนะครับ กดปุ๊บแล้วก็กดเครื่องหมายลงแล้วก็กด Enter แบบรัวๆนะครับ กดเครื่องหมายลง Enter ลง Enter ปุ๊บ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 แบบนี้นะครับ และในช่วงดึงเบ็ดเนี่ย เราต้องปล่อยไปทางซ้ายอย่างเดียวเลย แบบยาวๆแบบนี้ เพราะว่า เพราะว่าเออ มันกดไม่ได้นะครับผม จริงๆมันกดได้นะ แต่เราไม่รู้ว่าปลามันจะไปทางไหน เราต้องพึ่งดวงอย่างเดียวแล้วครับผม ว่าเราอยู่ทางซ้ายแบบรัวๆแบบนี้ เราจะได้ปลาไหมเฮ้ย ปกติมันก็ได้นะเว้ย เอาเรื่องนะจริง และหลังจากนั้นเราก็ทำการรอสักพักหนึ่งนะครับเผื่อปลามันจะโหดเอาจริงนะ นี่เราก็ทิ้งเวลาไว้สักห้าสิบวินาทีนะครับ แล้วก็ปิด record เลยนะครับ นิ่งไว้แบบนี้ห้าสิบ ประมาณห้าสิบครับ นี่ห้าสิบเอ็ดแล้วปุ๊บปิด record นะครับผม ตอนนี้ก็ record เรียบร้อยแล้วก็กด play ได้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวมาดูกันว่าใช้ได้หรือเปล่า Play start ปุและตอนนี้นะครับ เราก็ทำการตกไปเลยแบบนี้ เรามันก็จะเปลี่ยน ยู ไอ แล้วก็เขย่าเองแบบนี้เลยปุ๊บปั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 ๊บแบบไวๆนะครับผม และจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่จอนะฮะ เราก็ทำการลองเล็กลองเล็กแบบทุล็อกปลาได้นะครับผม แต่ว่าถ้าเราไม่อยู่จอเนี่ยมันก็จะตกไปที่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวแบบนี้ แต่ถ้าเราอยู่เนี่ยเราก็ทำการแค่จิ้มเมาส์ไปช่วยแบบนี้เลยนะครับ เอ้ย มันก็ชิลอยู่อ่ะจริง จิ้มเมาส์ไปช่วยแบบนี้ปุ๊บปุ๊บแต่เราตั้งเวลาไปห้าสิบวิไง ถ้ามันเกินห้าสิบวินาทีเนี่ยมันจะนับหนึ่งรอบใหม่นะครับผม ลองลองก็ได้อยู่ และมันก็จะวนไปอีกห้าสิบวิและทำการตกซ้ำอีกทันทีครับ ตอนนี้สี่สิบเอ็ดละสี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบวินาที ตามที่เราตั้งไว้ แบบเป๊ะๆ แล้วก็จวกใหม่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการเขย่าออโต้แบบนี้เลยตุ๊ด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 เฮ้ย เฮ้ย มันได้ มันได้วิธีนี้ แต่ถ้าเราไม่อยู่จอแล้วเนี่ย ปลาก็จะได้แบบสุ่มๆ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่า มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ เนี่ยมันจะไหลไปทางซ้ายเลยนะครับ ถ้าปลามันไหลมาทางซ้ายแบบซ้ายไปเลยอ่ะ เราก็จะได้ปลาไง แต่ปลามันไม่ซ้ายอะดิ นะครับ เอ้ย ปลาตัวนี้เหมือนเหมือนซ้ายไปเลยนะ ได้นะเนี่ย ปลาปะเตียดิกองฟัก เราก็ทำการ AFK แบบนี้ไปแบบรัวๆนะครับ เอาเลยครับท่านผู้ชม เรามาดูกันดีกว่า ว่าจะได้ปลากี่ตัวครับ <laughs> แผนชั่ว แผนชั่วร้ายจริงๆ
Two thousand years later.
เฮ้ยสองร้อยสิบแปดรอบเลยล่ะครับพี่ มันจะโตไหมเนี่ย เฮ้ย เวลก็มาสิบเก้านะครับ แต่ก็ไม่ทัน ก็ไม่ทันคุณสมศรีอยู่ดี คุณสมศรีแม่งไปยี่สิบหกแล้ว เอาจริงๆนะวิธีนี้เป็นการสุ่มดวงแบบล้วนๆนะครับ มันตกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะดิ นะฮะ ถ้าเรายืนแบบปล่อยไปเลยอ่ะ มันต้องเป็นปลาที่มันมาฝั่งซ้ายเท่านั้นอ่ะ เออ มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็เปิด ยู ไอ ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามีปลาอะไรกันบ้างโอ้โห โอ้โหมันก็เยอะอยู่จริงๆแล้วสายขี้เกียจแบบเราเนี่ยมันก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองขายทั้งหมดดูนะครับว่าเราจะรวยแค่ไหน ไปเลยแต่ถ้าขายทั้งหมดมันก็ยกเว้นปลาแร่ๆให้เรา เพิ่มก็ให้ เอออุ๊ย อะไรอะเจ็ดพันห้าเลยเหรอเฮ้ยเอาเรื่องนะถือว่าเป็นอ่าทางลัดทางรวยได้ไวอยู่ เจ็ดพันห้าเลยว่ะทุกคน ตอนนี้เรามีหมื่นเจ็ดแล้วเราจะตามพี่สมศรีทันได้ยังไงพี่สมศรีมีเป็นแสนทำไมเขามีไวจังวะให้ตายเถอะเฮ้ยเขามีตังไวแท้ ส่วนเรานั้นเอามีหมื่นเจ็ด เราลองเอาปลาพวกนี้ไปขายดูนะครับที่เราตกได้มาแบบโคตร rare rare smart rare เรเบิลถ้าเป็นอย่างนั้นเราจะรวยเละไปแล้ว เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ดูเล่นหรือรู้ว่าจะขายดีวะเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่าขายมันจะได้เท่าไหร่แต่ว่า หรือว่าเราจะเก็บไว้ดูเล่นดีหรือว่าจะขายหรือว่าจะดูเล่นขายแม่มเลยและจังหวะนี้ครับเราจะเอาปลากระเบนตัวนี้ไปขายเราจะได้เท่าไหร่ มาดู ปื้มเขาให้โอ้โห ห้าพันสองไอ้เหี้ยตัวเดียวโคตรแพง โอ้โหลุยไปไม่ AFK แล้วไปหาตกตัวแร่ๆดีกว่านะ <laughs> เฮ้ยโคตรแพง มาไล่จับสุ่มแบบนี้นะครับผมได้ไปเจ็ดพัน ไล่จับตัวโหดๆทีเดียวเนี่ยน่าจะเบิ่มๆไปแล้วไอ้ตายเถอะเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้เราก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เขาลองขายก่อนได้ไหมว่ามันจะได้เท่าไหร่วะตัวเนี้ย เอ้ยเอ้ยตัดสินใจยากอยู่ไอ้ตัวนี้มันปลาลูกรักผมปลาลูกรักก็มีแต่ก็ลองขายดูนะครับเผื่อจะรวยเละกว่าเขาบ้างกับเขากับเขาบ้างเอออะไรอย่างเงี้ยเออ เดี๋ยวเรามาจกดูกันก่อนนะครับปลาแร่ๆที่เราจะควรควรที่จะขายบ้างตัวไหนที่จะเก็บไว้อุ้ย ตัวนี้ฉลามเลยวะเนี่ยฉลามคางดำโอ้โหเก็บไว้ดีไหมเนี่ยหรือว่าจะขายดีวะ <laughs> เก็บหรือจะขายเก็บหรือจะขายติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้นะฮะเก็บไว้เหอะเนาะ <laughs> เพราะว่าจะมีอวดขิงกับเขาบ้างเผื่อเขาโชว์ปลายักษ์มาแล้วก็โชว์ปลาหมอคางดำตุ้ยและกระเบนล่ะมันจะขายได้เท่าไหร่ มันก็มีบางตัวที่แปลกๆนะครับที่จะขายได้ ปูมก็ให้ไม่รู้โทเทมอะไรไม่รู้ใช้ไปเถอะ <laughs> แม่โคตรมัวเลย มัวไปหมดแล้ว Jinkung ใช้โทเทมนะ user จิน <laughs> มากระเบนตัวนี้ครับกระเบนยักษ์ ไซส์น้ำหนักโคตรเบิ่มเรามาดูกันครับว่าจะขายได้เท่าไหร่ เบิ่มเขาให้สองพันเจ็ดเย็ดเค สมควรแล้วครับที่เราจะต้องไปตกตัวใหญ่ๆเอานะฮะไม่ควรที่จะตกกีกี้แบบสุ่มแบบนี้เลย เอลเคไม่ตึงสวัสดีครับสมกับ <laughs> มาเป็นสมศรีของพี่ไหมครับน้อง <laughs> <coughs> แล้วตอนนี้ตูจะไปไหนเนี่ยไม่มีเส้นทาง
อัปเดตเว็บใหม่แล้วเป็นเกชาปอง สุ่มไอเทมตัวละครเกมใน map ต่างๆ การันตียอดขายมาแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าชิ้น จุกจุกตอนนี้ก็มี map Toilet Tower Defense ก็จะมีกล่องตามเลเวลแบบนี้เลย กล่องไร้เกลือก็จะมีอยู่สามกล่องครับผม จุกจุกกับเปอร์เซ็นต์การออกที่บอกกันตรงๆ แบบตรงๆ ไม่มีกากสุ่มกันแบบมันๆ ด้วยระบบการสุ่มใหม่ที่ลุ้นมันกว่าเดิม ใจจะวายอะครับ <laughs> สุ่มแบบเปอร์เซ็นต์ที่ตามตรงกับแบบจุกๆ เพราะว่าเราไม่กักอยู่แล้ว
มันๆกันไปเลย <laughs> ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวครับนอน
ใครที่สงสัยว่ารับของทางไหนก็ติดต่อรับของได้ทางนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นการรับของทางเพจแบบตรงๆ ใครอยากได้แบบไหน อยากให้ทำแบบไหนแล้วแล้วก็ก็สามารถคอมเมนต์หรือแชทเข้ามาที่เพจนี้ได้เลยนะครับ เราจะจัดให้แบบจุกๆ แบบไม่กักกันเลยที